จากประเด็นการโกงเงินของเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำกันเป็นความเคยชินแล้วก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะเราไปต่อกันอีกหนึ่งปัญหาค่ะก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาเหมือนกันที่มีมาอย่างยาวนานและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะนั่นคือการโกงเงินสหกรณ์ทั่วประเทศหลังจากก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวโด่งดังค่ะคือการโกงเงินสหกรณ์ออมทรัพย์การเกษตรที่มีมูลค่าความเสียหายสมาชิกเนี่ยถูกยักยอกเงินไปมากกว่าหกร้อยล้านบาทประเด็นนี้เองนะคะก็ทำให้เราต้องมากลับมาทบทวนนะคะว่าการดำเนินการกฎหมายรวมถึงช่องโหว่ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในการจัดการสหกรณ์เนี่ยเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ช่องโหว่ที่ทำให้เกิดการทุจริตเกิดขึ้นเนี่ยนะครับสาเหตุส่วนหนึ่งก็เพราะว่ากรรมการของสหกรณ์นะครับมีอำนาจใช้ตำแหน่งในการเซ็นอนุมัติทั้งฝากเงินทั้งกู้เงินระหว่างสหกรณ์กันได้
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับกฎหมายยังเอื้อครับเอื้อให้กรรมการสหกรณ์เหล่านี้มีสิทธิ์มีเสียงครับแล้วก็ท้ายที่สุดเองสมาชิกของสหกรณ์เนี่ยไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้นั่นเองครับ
หลักๆแล้วนะคะรูปแบบของการโกงเงินสหกรณ์เนี่ยมีทั้งหมดสองรูปแบบด้วยกัน
ครับ
รูปแบบแรกเลยคือการยักยอกเอาเงินเนี่ยออกไปเลยอีกรูปแบบหนึ่งที่ยากต่อการตรวจสอบนะคะนั่นก็คือการที่คณะกรรมการบริหารพรรคนี่แหละมีอำนาจอนุมัติในการที่จะเอาเงินของสหกรณ์เนี่ยไปฝากไปกู้ไว้ตามสหกรณ์ต่างๆทั่วประเทศจนทำให้ยากต่อการตรวจสอบนั่นเอง ประเด็นนี้เกิดขึ้นนะคะหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวแล้วก็มีสหกรณ์ครูออมทรัพย์จังหวัดตรังนี่แหละพยายามที่จะออกมาร้องเรียนมาขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหารวมถึงการแก้ไขกฎหมายบางอย่างที่จะทำให้สมาชิกเนี่ยเป็นกลไกหนึ่งในการตรวจสอบการทำงานของคณะกรรมการได้แต่ท้ายที่สุดสหกรณ์ครูออมทรัพย์หนึ่งในสมาชิกสหกรณ์นะคะก็ต้องถูกกลั่นแกล้งแล้วก็ถูกร้องเรียนลงสนามข่าวเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
เอาเงินไปลงทุน เอาเงินย้ายเงินไปฝากที่ที่อีกสหกรณ์หนึ่งสหกรณ์นี้ก็ฝากไขว้กันไปไขว้กันมา สุดท้ายพอมีปัญหา ถ้าเจ๊งมันก็เจ๊งลากลามกันไป
วิชิตนาแจ้งอดีตข้าราชการครูวัย เจ็ดสิบสาม ปี หนึ่งในสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตรังจำกัด พยายามยื่นเรื่องร้องเรียนเพื่อขอให้ตรวจสอบความไม่ชอบมาพากลในการบริหารงานของคณะกรรมการสหกรณ์ที่เขามองว่าการบริหารงานของกรรมการเป็นการผูกขาด เอื้อประโยชน์กันในกลุ่มและพวกพ้อง จุดเริ่มต้นในความพยายามนี้เกิดจากสหกรณ์ครูตังมีการจัดซื้อที่ดินเตรียมสร้างอาคารสำนักงานแห่งใหม่ แน่นอนว่าเงินที่ใช้ในการก่อสร้างคือเงินของสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมด ครูวิชิตจึงมองว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เหล่าสมาชิกก็มีสิทธิ์ในการตรวจสอบ เพราะเกรงว่าอาจจะเกิดการทุจริตเกิดขึ้นเหมือนกันกับสหกรณ์อื่นๆทั่วประเทศ
เงินหมุนเวียนอยู่ในสหกรณ์ก็ตอนนี้มีเงินสำรองเหลืออยู่ประมาณหกร้อยกว่าล้านบาทครับ และก็มีการนำไปจัดซื้อที่ดินเพื่อสร้างสำนักงานอาคารแห่งใหม่ สี่สิบแปด ล้าน ซึ่งเรื่องนี้ก็ผมได้ นำเสนอหนังสือสอบถามไป เมื่อเดือน มีนาคม สองห้าหกสี่ จนบัดนี้ก็ไม่มีคำตอบ จากคณะกรรมการหรือคณะกรรมการจัดหาจัดซื้อที่ดินแต่ประการใด ถามว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าการใช้เงินจำนวน ทั้งซื้อที่ดินแล้วก็สร้างอาคารนี้ก็ประมาณไม่ต่ำกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งเม็ดเงินต่างๆนี้เป็นของสมาชิกทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น ต้องให้มีความจำเป็นและก็มีการ จัดซื้อที่ดำเนินงานอย่างโปร่งใส
ครูวิชิตยังทำได้แต่เพียงล่ารายชื่อสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูด้วยกันเพื่อยื่นขอแก้ไขข้อบังคับของสหกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิและเสรีภาพของสมาชิกในการตรวจสอบการทำงานของกรรมการและการมีส่วนร่วมในสหกรณ์แต่เมื่อยื่นไปหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกลับไม่เป็นผล คดีการโกงเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์ในจังหวัดตรังยังเกิดขึ้นกับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจตรังที่สหกรณ์ใช้เงินกว่า สิบสี่ล้านเจ็ดแสนบาทซื้อที่ดินเพียงสามไร่เศษเตรียมก่อสร้างที่ทำการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจตรังแห่งใหม่ทั้งที่ราคาประเมินทั้งแปลงราคาเพียง สี่แสนกว่าบาทเท่านั้น แม้สมาชิกจะทำหนังสือทักท้วงแต่ไม่เป็นผลกรรมการแอบนัดโอนเงินโดยไม่บอกสมาชิกตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา เช่นเดียวกันกับการโกงเงินสหกรณ์การเกษตรที่ผู้จัดการและเจ้าหน้าที่การเงินของสหกรณ์ยักยอกทรัพย์สมาชิกกว่า หกร้อย ล้านบาท พฤติการการทุจริตในสหกรณ์เกิดจากสองผู้ต้องหาปลอมลายมือชื่อสมาชิกถอนเงินและบันทึกข้อมูลในสมุดคู่ฝากเป็นเท็จ โดยใช้ความไว้วางใจของสมาชิกที่บางส่วนนำสมุดคู่ฝากมาไว้ที่กับสหกรณ์ โดยเลือกสมาชิกเป็นกลุ่มข้าราชการบำนาญที่ไม่ค่อยได้ทำธุรกรรมกับสหกรณ์ พฤติการการโกงในลักษณะนี้จะต่างจากการทุจริตในสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์สหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาสหกรณ์เครดิตยูเนียนมงคลเศรษฐีสหกรณ์เคหสถานนพเก้าร่วมใจชุมชนสหกรณ์ธนกิจไทยและอีกหลากหลายสหกรณ์ทั่วประเทศที่เชื่อมโยงกัน รูปแบบการโกงเงินสหกรณ์หลักๆจะมีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบ คือการที่กรรมการหรือเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ ดูดหรือโอนเงินออกมาได้ในทันที กับอีกรูปแบบหนึ่งที่ซับซ้อนขึ้น และการตรวจสอบทำได้ยาก คือการทุจริตในลักษณะบุคคลที่มีอำนาจ หรือผู้บริหารสหกรณ์ อาศัยอำนาจทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวนำเงินของสมาชิกไปลงทุนกับสหกรณ์อื่นๆ อ้างว่าเพื่อทำผลกำไร แต่แท้จริงแล้วเป็นการโยกย้ายถ่ายเทเงินให้กับพวกพ้องของตัวเอง ซึ่งวิธีการนี้ยากที่จะตามเงินกลับคืนมา อย่างการทุจริตในสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ สหกรณ์ออมทรัพย์จุฬา สหกรณ์เครดิตยูเนียนมงคลเศรษฐี ที่ว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อน หนึ่งในสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาให้ข้อมูลกับตัวจริงสนามข่าว ว่าเริ่มจากการที่สหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาทำสัญญาให้กู้ แก่สหกรณ์คลองจันทน์กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ในขณะที่ผู้บริหารสหกรณ์คลองจันทน์ชุดนั้น ถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหายักยอกทรัพย์ ฉ้อโกงประชาชน แต่ผู้บริหารสหกรณ์จุฬาขณะนั้น กลับนำเงินของชาวสหกรณ์จุฬาไปให้สหกรณ์คลองจันทน์กู้ สหกรณ์ออมทรัพย์จุฬายังนำเงินไปฝากกับชุมชนสหกรณ์ธนกิจไทยกว่า หกร้อย ล้านบาท ฝากกับสหกรณ์เคหสถานนพเก้าร่วมใจอีก เก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งแต่ละสหกรณ์ล้วนแล้วแต่ฝากเงิน กู้เงินกันไปมาระหว่างสหกรณ์ สุดท้ายอาจกลายเป็นหนี้เสีย
คือสหกรณ์ที่เราเอ่ยชื่อถึงเนี่ยเขาขาดเงิน และจุฬาเนี่ยมีเงิน
อืม
ก็ก็เขาก็จะมาขอความ เอ่อ ช่วยเหลือทางการเงิน ซึ่งทำอยู่ในสองรูปแบบก็คือ เอ่อให้กู้คือจุฬาก็ให้กู้ หรือ เอาจุฬาเงินไปฝากมันมีสองรูปแบบ อย่างเช่นคลองจั่นเนี่ย เขาจะมีทั้งที่ เอ่อขอเงินฝากจากจุฬา และขอกู้จากจุฬา ก็กฎหมายก็อนุญาตให้ทำได้อยู่แล้วคือคือสหกรณ์เนี่ย เอ่อจะมี กรรมการคณะกรรมการเนี่ย เป็นผู้บริหารคือถ้าเราพูดง่ายๆถ้าเป็นบริษัทก็คือบอร์ด บอร์ดของบริษัท เอาอย่างเช่น ที่เกิดขึ้น กับคลองจั่น และมงคลเศรษฐีเนี่ย เอ่อคลองจั่นที่ผมเล่าคร่าวๆไปเมื่อกี้เนี่ยมันมีทั้งฝากทั้งกู้
อือฮึ
เวลาฝากเวลาเอาเงินฝาก เอา เวลาเอาเงินฝากไปเนี่ย เอ่อก็อาจจะมีการขอ ผลตอบแทน เพราะว่าเงินฝากบางยุคที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันอาจจะหายากนิดหนึ่ง หรือถ้าถ้าคุณไปกู้แบงก์เนี่ยอาจจะต้องจ่ายดอกเบี้ยแพง ทีนี้ถ้ากรรมการทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งฝ่ายผู้ทั้งฝ่ายคลองจั่นและฝ่ายจุฬาเนี่ย เอ่อรู้เห็นเป็นใจกัน ก็ก็จะมี ก็จะมีเงินทอง
สอดคล้องกับข้อมูลจากเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
คุณจะไปปริ้นเอาเองก็ได้ แต่ถ้าคุณต้องการปริ้นกระดาษ ราชการ ที่มีใบเสร็จจ่ายเงิน
ที่ระบุว่า ช่องโหว่ที่เอื้อต่อการทุจริตเงินสหกรณ์หลักๆมีอยู่สามประเด็นคือคณะกรรมการบริหารสหกรณ์ขาดความเป็นมืออาชีพ
ถือว่าเป็นการออกยก พวกสินทรัพย์ไอทีวีเหมือนกัน ทุกวันนี้มันก็จะซื้อ
ฝากเงินกู้เงินแบบไขว้กันไปมา
สหกรณ์ สห
จนกลายเป็นวัวพันหลัก
กรรมการโอ้โหเพื่อ
และสหกรณ์ถูกใช้เป็นแหล่งในการฟอกเงิน
เขาทำงานกันเป็นเครือข่าย เราจะเห็นเลยว่าทุกครั้งที่มีคดีเนี่ยมันจะเป็นการเอาเงินไปลงทุนเอาเงินย้ายเงินไปฝากที่ที่อีกสหกรณ์หนึ่งสหกรณ์นี้ก็ฝากไขว้กันไปไขว้กันมาสุดท้ายพอมีปัญหา ถ้าเจ๊งมันก็เจ๊งลากลามกันไป หรือเอาเงินสหกรณ์เนี่ยไปลงทุนจะไปลงทุนในหุ้นหรือลงทุนในกิจการในธุรกิจ ในทรัพย์สิน ถ้ามันขาดขาดความเป็นมืออาชีพขาดการตรวจสอบที่ดีนะครับมันก็สร้างปัญหาได้เหมือนกับทุกวันนี้ที่ที่เราเห็นนะว่ามันเชื่อมโยงระบบไปมาเขาก็ออกกติกา
สิ่งสำคัญที่ทำให้ปัญหานี้
อันนี้มีมติครม.
ไม่สามารถแก้ไขได้
เรียบร้อย มีมติ
อาจารย์มานะมองว่าเกิดจากการที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่กำกับดูแล
วันนี้ คนที่มีไลเซนส์แล้ว
ไม่มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหา
นะครับ มีในกรุงเทพมหานครรู้กันหมดอ่ะ
นั่นอาจเป็นเพราะมีผลประโยชน์ระหว่างกัน
ทุกคนรู้กันหมด
ตัวจริงสนามข่าวยังสอบถามการดำเนินการแก้ไขปัญหากับกรมตรวจสอบบัญชีสหกรณ์ซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานกำกับดูแล อธิบดีกรมตรวจสอบบัญชีสหกรณ์โอภาสทองยงตอบกลับมาว่ากรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้ดำเนินมาตรการเชิงรุกโดยการตั้งทีมตรวจสอบเฉพาะกิจในการร่วมกันตรวจสอบคู่กับสหกรณ์รวมทั้งสั่งการให้หน่วยงานในสังกัดส่งเสริมและผลักดันให้สหกรณ์ใช้โปรแกรมอิเล็กทรอนิกส์ตรวจสอบข้อมูลธุรกรรมลดความเสี่ยงที่จะเกิดการทุจริต นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอจากสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์อีกหลายคนที่เสนอให้สหกรณ์ออกจากการกำกับดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ไปขึ้นกับการธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะมองว่ากระทรวงไม่สามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาได้ทำให้เงินในสหกรณ์กว่า หกพัน ล้านบาทสูญไปและให้เหล่าสมาชิกได้รับความเดือดร้อน สุดท้ายเงินของเหล่าสมาชิกที่หวังเก็บไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิตหายเข้าไปในกลีบเมฆ กระบวนการเอาผิดและการตรวจสอบก็ล่าช้าทำให้บางคนในขบวนการโกงล้มหายตายจาก
และหลังจากนี้ก็ต้องจับตานะคะว่าคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์เนี่ยซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ออกมาขับเคลื่อนพยายามแก้ไขปัญหานี้จะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรค่ะ
ใช่ครับมูลค่าความเสียหายมันมหาศาลมากนะครับกับกรณีที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้คือตัวจริงสนามข่าวครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราสองคนย้อนหลังได้นะครับหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นทาง
ค่ะ
Facebook หรือว่า YouTube นะครับชื่อเดียวกันเลยตัวจริงสนามข่าวกลับมาเจอกับตัวจริงสนามข่าวได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ